ในวันนี้คือวันสำคัญของพวกคุณทั้ง 3 คน และตามธรรมเนียมของ MasterChef ขอเชิญพวกคุณขึ้นมายืนบนเวทีนี้ครับ
แน่นอนว่ามีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่เหมาะสมกับตำแหน่ง MasterChef Celebrity ประเทศไทย
ผู้ชนะจะได้รับเงินรางวัล 1 ล้านบาท เพื่อนำไปมอบให้แก่มูลนิธิ
และหนึ่งในพวกคุณจะได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ MasterChef Championship Belt
มันจะเป็นของใครนะ มันจะเป็นของเราไหม
อีกแค่ก้าวเดียวเท่านั้นเราอาจจะเป็นคนที่ได้ครอบครองเข็มขัดอันนี้ที่เราฝันไว้ก็ได้
เราคาดหวังลึกๆ สุดท้ายก็แล้วแต่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง
และ MasterChef Celebrity ประเทศไทย คนต่อไป ก็คือ ปอค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ
ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณมากมากครับ
เก่งมากทั้งสามคนนะครับ เก่งมากทั้งสามคนเลย
ขอบคุณมาก
ชูหน่อยชูหน่อย
แชมเปี้ยนคือผมครับได้แชมป์แล้ว1 ล้านบาทครับได้แล้วผมจะได้มอบให้กับน้องๆมูลนิธิสันติสุขนะครับตอนนี้คิดว่าน้องๆทุกคนคงจะมีความสุขได้ต่อยอดในความฝันของแต่ละคน บางทีความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้มาเร็วหรือว่ามาได้ดั่งใจผมไม่อยากให้ทุกคนทิ้งสิ่งนั้นไปเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าเราทำไปเรื่อยๆถ้าเรารักมันจริงสักวันหนึ่งเนี่ยสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นและเราจะภูมิใจที่เราไม่ยอมแพ้ไม่วันไหนก็วันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเราครับผม
เก่งมากคนก็เก่งมากคนก็เก่งมากจริงๆ
Haley Konya, H group.